สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะพามาเล่นเกมใหม่นะ ชื่อว่าเกมว่า Plants vs Brainrots นะทุกคนเป็นสไตล์ของธีมเหมือน Plants vs Zombie เลยทุกคนนี่ครับผมจะเปลี่ยนจากซอมบี้เป็น Brainrot แทนนะครับ ซึ่งระบบเกมนี้นะเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ เราต้องวางตัวละครป้องกันป้องป้องกันฐานนะครับ ไม่ให้มันบุกเข้าไปในฐานได้นะฮะโอเคครับแล้วเมื่อเราฆ่า Brainrot ได้แล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ตัวฟาร์มเงินมาครับผมนี่ฮะเป็นตัวฟาร์มเงินพวกนี้ปึ๊บนี่จะระดับจะแตกแต่งแตกแต่งเอ้ยแตกต่างกันไปนะครับ ทุกคนนี่ครับ มันก็จะได้เงินเหมือนกับไอเกมของเอ่อ Steal a Brainrot เลยนะครับ มีระดับเงินบอกนะฮะ แล้วก็ให้เรามาวางนะครับผม พอเราวางเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับเงินเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากวางนะครับ เอามาขายเลยก็ได้ครับผม แต่เราสามารถล็อกด้วยนะฮะ ล็อกได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ กดคลิกขวาก็เป็นการล็อกนะ แต่ในมือถือจะเป็นกดสองครั้งนะครับ มันจะมีระดับให้ให้เห็นนะ เห็นไหมครับ ระดับเป็นสีบอกๆเลยนะ คือดีมากเลยครับ คืออยากให้ Grow a Garden ทำแบบนี้บ้างนะ มีสีบอกอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยนะครับ ก็เราเอามาขายได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ เป็นตัวระดับ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ mythic นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ ผมก็จะล็อกเอาไว้นะ mythic ปุ๊บ เก็บไว้นะครับ อันไหนเป็น mythic ก็เก็บไว้ แล้วเราก็มาขายได้เลยนะครับ ก็มาขายตรงตรง เอ็น พี ซี ตรงนี้ หรือกดตรง sell ก็ได้ครับ มันก็จะวางมาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะ เรากดไปที่อันนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดขายที่ sell my brainrot นะ มันจะขายทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดเราอยากจะขายทีละอย่างนะ เราต้องกดอันที่สามนะ choice ที่สามนะ แต่ผมจะขายทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ขายหมดไปแล้วนะฮะ อ่า พอเราฆ่า brainrot ได้ปุ๊บ มันก็จะนี่ มันก็จะได้ของมานะครับ แล้วก็เราเอาเงินนะฮะไปซื้อเป็นตัวละครได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ จะมีผักให้เราซื้อนะฮะว่าเราจะซื้อตัวไหนนะครับ แล้วก็กดกดกดซื้อได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมจะซื้อไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าอาจจะ feeling เหมือนแบบว่าเกมปลูกผักนะครับ อ่า ผักเกมนี้นะยิ่งโตตัวใหญ่นะฮะ มันมีแบบยิ่งใหญ่นะ มันจะยิ่งทำให้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ คือเจ๋งมากๆเลยนะฮะ เหมือนกับเกมของ Grow a Garden เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเก็บเงินตรงนี้ดีกว่านะ นี่เก็บเลยปุ๊บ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  วิธีการเก็บก็แค่ไปยืนเฉยๆนะ นี่ฮะ ได้มาห้าล้านแล้วครับ โคตรไวเลย แล้วเราก็สามารถเอามาอัพฐานเพิ่มได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากแบบอยากจะฟาร์มให้ไวๆนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองขยายสวนกันดีกว่าปุ๊บ เราก็กด yes ไปเลยครับผมนี่สวนเราก็จะขยายขึ้นมานะฮะ เราก็ต้องเอาตัวละครมาวางเพิ่มเติมไม่งั้นเราจะสู้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปซื้อตัวละครเราก็มาซื้อตัวละครตรงนี้ปุ๊บ อ่า นี่ ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวทันตะวันนะครับ ถ้าเกิดใครมีเงินพอก็ซื้อแต่ตัวที่เราใช้อย่างเดียวก็พอแล้ว อุ้ยอยากได้ตัวนี้เป็นโคโค่แทงอ่ะเท่มากเลย อ่า เสียดายนะมันแบบว่าอยากให้ทำแบบว่ามี skill พิเศษอะไรเงี้ยของแต่ละตัวจะดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือมันแค่แบบเพิ่ม damage ไปเรื่อยๆเฉยๆนะ แต่เดี๋ยวหน่อยก็คงจะมีแหละครับผม นี่เราก็เอา seed มาปลูกได้เป็น sun seed นะครับ ปลูกไปเลย ปึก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 อ่า ถ้าเกิดเราขี้เกียจรอใช่ไหมครับ เราสามารถมาซื้อของตรงนี้ได้ครับ เป็นที่รดน้ำนะครับ นี่ แล้วก็มีเป็น frost grenade ก็คือจะทำให้ศัตรู slow ได้นะครับ มีของให้เราช่วยเล่นได้เยอะเลยนะครับมีหลายอย่างมาก เราก็ซื้อซื้อมาได้เลยนะครับ ส่วนนี้เป็น carrot launcher ก็เราจะโจมตีเองได้ด้วยนะ เจ๋งมาก อ่า พอเราซื้อมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอามาใช้ได้เลยนะฮะ ตรงที่เกียร์นะครับ เรากดไปที่เกียร์แล้วกดไปที่ bucket นะครับ นี่เราก็รดน้ำไป ปุ้ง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 อ่า ยังไม่โตเลยก็ปล่อยมันหลุดไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ต้องรอมันโตก่อนถึงจะถึงจะไม่หลุดนะครับ นี่พอปลูกโตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนนี่ไอ้ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าตัวตัวอื่นเลยนะครับ ก็จะ damage แรงขึ้นนะฮะนี่ครับมันจะมี damage ไม่เท่ากันนะ อยู่ที่ความใหญ่ของต้นนะครับ เจ๋งมากเลยแล้วสามารถเก็บต้นไม้ได้ด้วยนะครับพอเราตัดมันจะไม่หายนะครับพอเราตัดเสร็จปุ๊บเราสามารถเอามาทำนี่ตรงนี้ได้เลยเป็น field mutation ตรงนี้ได้นะครับ แต่ตรงนี้ต้อง rebirth ก่อนนะ ซึ่งถ้า rebirth ก็ต้องมีตาลาเลโลตาลาลานะครับ ซึ่งผมยังไม่มีเลยตาลาเลโลตาลาลานะ เสียดายมากๆเลย นี่เราก็ได้ brainrot มาเต็มเลยนะครับ พอเราได้ brainrot มาปุ๊บเราก็กดล็อกได้เลย brainrot แต่ละตัวก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันด้วยนะครับ เราสามารถกดที่ Escape Base brainrot ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งกดทีเวลาเสียเวลานะฮะ นี่ ก็ได้ประมาณนี้เลย อุ้ยทุกคนผมได้เป็น brainrot Rainbow Elefanto Cocofanto อีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน เย้โคตรเท่เลย เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ เมื่อกี้ซื้อต้นไม้มาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เป็นต้น sunflower ปลูกเพิ่ม ปึ๊ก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 ปลูกได้ทีละห้าอันนะครับ เพราะงั้นเราต้องแบ่งกระจายกระจายไปอันละห้าอันละห้านะ นี่แต่ผมมีตัวนี้นะ ตัวใหญ่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวที่ใหญ่มากๆนะฮะ โคตรเท่ เป็นไงตัวผมเอง อันนี้สุ่มได้มานะครับ นี่ ยิ่งเรามีทางเยอะใช่ไหมครับ มันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ของเยอะขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำไปเยอะปึ๊บปึ๊บอ่า นี่ฮะ เราก็ได้ของเยอะขึ้น เดี๋ยวผมต้องทำการปลูกต้นทานตะวันเพิ่มนะครับ sunflower ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งต้นปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ เอาอันนี้มาด้วย ซื้อซื้อที่รดน้ำต้นไม้ ปับปับปับเนี่ยซื้อให้หมดเลยครับ เล่นเหมือนอันนี้เลย เหมือน game Grow a Garden เลย มีอะไรซื้อให้หมดนะ อนาคตมีจำเป็นแน่นอนเลย ผมดูทรงแล้ว อนาคตอาจจะทำ quest ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พอเรามีอะไรก็มาขายนะ sell all brainrot เลย ปุ๊บ อ่า เราก็ได้เงินมาอีกหน่อยหนึ่งโอเค แล้วก็ค่อยไปซื้อต้นไม้นะครับ เนี่ยฮะ game นี้ก็วนๆอยู่แค่นี้ครับ เล่นไม่ยากครับผมเล่นไม่ยาก เล่นง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะย้ายต้นนี้ดีกว่านะฮะ เอาต้นนี้มา เอาต้นนี้มาปลูกตรงนี้ดีกว่า เพราะต้นนี้มีห้าต้นแล้วนะครับ ทำการย้ายมา ปุ๊บ อยู่ไหนเอ่ย dragon fruit อ่า นี่ไง ปลูกตรงนี้เลย ป้าบ นี่ครับ เราย้ายต้นไม้ได้ดีมากเลยครับทุกคน อยากย้ายก็ขุดขึ้นมาได้เลยนะ ไม่ต้องไปซื้อที่ขุดเพิ่มด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลย game นี้ก็คือเป็นระบบมันเข้าใจง่ายนะครับ เล่นมันเพลินได้เลย มีความหลากหลายยิ่งกว่า Steal a Brainrot อีกนะฮะ ผมชอบมากกว่า Steal a Brainrot เพราะว่ามันยังมีอะไรให้ทำอยู่อีกเยอะเลยนะครับ คนคิดเกมนี้เขาฉลาดมากเลยนะครับ เขาผสมความลงตัวระหว่าง Steal a Brainrot กับ Grow a Garden ได้ลงตัวมากเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมของจันเดลมั้งเห็นเด็กๆบอกว่าเป็นเกมของจันเดลนะทุกคน น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่มีผักมาเพิ่มอีกแล้ว เราก็ซื้อผักไปเยอะๆเลย จึ๊บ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 ซื้อหมดเลยนะฮะ เอาไว้ปลูกเล่น แคคตัสนี่คือระดับกากสุดเลย นี่ผมอยากได้นี่มากเลยนะครับ เป็น tomato seed เนี่ย ถ้าได้มานี่โคตรโหดนะ เป็นระดับ secret นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเลยนะ โคตรแพง เดี๋ยวเราปลูก sunflower เพิ่มนะครับ ปลูกเพิ่มเลย ปึก โอเคสองต้น แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อที่รดน้ำต้นไม้ก่อน มาเลยที่รดน้ำต้นไม้ นี่อีกห้าอัน โตขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรดีเลย ซื้อให้หมดเลย มีอะไรเราซื้อให้หมดนะครับทุกคน มันจะดีมากๆ แล้วก็เป็น water water เอ้ย ไม่ได้เขียนว่า water หรอ มันเขียนว่าอะไรอะเกียร์ เอ้า นี่ไง ก็เจอแล้วนี่หว่า โอ้โห game อ่าโอเค เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้นะฮะ ปึ้งปึ้งปึ้งโตอย่างไวครับ นี่เลย มาเลย โอเค เราสามารถตั้ง auto sell ได้ด้วยนะ เป็น sell ระดับไหนนะครับผม sell ระดับระดับเอ่อ mutation ไหนนะครับแป๊บนึงนะ เอ่อ color เท่ากับ keep gray เท่ากับ sell โอเค อ่าเราเรา sell ระดับ rare ไปแล้วกันนะครับ โอเค มี mutation ด้วยนะครับ ตอนนี้มี mutation เป็น normal neon นะครับผม แล้วก็เป็น rainbow เป็น frozen เป็น galactic แล้วก็เป็น gold แล้วก็เป็น diamond นะ โอเค มีหลาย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  mutation มากครับตอนนี้ อ่า นี่ เฮ้ย ปลาแมว ชื่ออะไร โทมิโล โอ้ย อ่านไม่ทัน ตัวนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย บัมเบนินี คอตตินี โอ้โห แต่ตัว ทีมชีส แล้วก็เป็นบานานิตา โดฟิโดฟิโดฟินิตา โอ้ ชื่อแต่ชื่ออ่านยากชิบหายเลยทุกคน นี่ครับ ก็จะมีตัวละครแปลกๆมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ เราก็ทำการ เอ่อ กดไปที่ตรงนี้แล้วกดที่ Escape the Base ไปนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตัวดีๆขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ เราก็ escape ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมได้ถึงถึงวิวิละพันสามแล้วทุกคนตอนนี้ เราก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆปึ๊บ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 อ่า ก็สบายหน่อยนะครับ ตัวนี้เก่งมากเลยเนี่ย มันมันแบบได้เงินร้อยแปดสิบกว่าเลยนะ คือแพงมากครับ อยู่ที่น้ำหนักด้วยนะครับ ยิ่งน้ำหนักเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะนะฮะ นี่บอมบาดิโลคอกคาดิโลนี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวแบกของผมเลยมีเด็กๆให้มานะครับ กับตัวนี้ครับเป็นบอมบินี่กัสซินี่นะฮะ เป็นตัวนึงที่เด็กๆให้ผมมาอีกเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณเด็กๆมากๆเลยที่สนับสนุนผมนะฮะ และให้ผมมาฟรีๆเลยนะครับ game นี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะ ก็เหมือนเป็นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เก็บของนู่นเก็บของนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เจอแบบอะไรที่หวือหวาเท่าไหร่นะตอนนี้นะ ต้องรออัปเดตนะครับ ถึงจะแบบน่าสนุกกว่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนถ้าชอบกดไลค์ชอบกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ